โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fzx Gamer นะครับผมแล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม GTA San Online บนมือถือเซิร์ฟเวอร์ของผมเองนะครับนั่นก็คือเซิร์ฟ Redicon City นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนเล่นเบื้องต้นนะครับแล้วก็สอนวิธีการเข้าเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับว่าเข้ายังไงเนาะเพราะว่าเชื่อว่าหลายคนเนี่ยยังเข้าไม่เป็นอยู่เพราะว่าเซิร์ฟมี whitelist นะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ยากอะไรเลยครับทุกคนวิธีการเดี๋ยวจะมาสอนให้ดูภายในคลิปนี้นะครับทุกคนก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้เนี่ยยังไงก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกดไลค์แล้วก็กดติดตามผมด้วยละกันเนาะโอเคก็เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยละกันนะครับทุกคนก็อย่างแรกเลยท่านผู้ชมก็เข้าเซิร์ฟมานะให้เราตั้งชื่อแล้วก็เข้ามากรอกรายละเอียดต่างๆก็คือท่านผู้ชมเข้าเซิร์ฟมาก็กรอกตั้งรหัสผ่านอะไรต่างๆนะครับเลือกเพศเลือกอะไรอย่างนี้เนาะก็ตาม basic ทั่วไปเลยนะครับแล้วก็อันนี้ผมก็ได้กรอกข้อมูลจนมาถึงหน้านี้แล้วนะครับผมก็กดยืนยันไปนะครับนี่มันก็บอกว่า ตัวละครของคุณยังไม่มี whitelist นะครับทุกคนก็ ตอนนี้คือมันหลุดเซิร์ฟนะครับทุกคนเราก็ออกเกมไปเลยนะแล้วให้ท่านผู้ชมเนี่ยเอาชื่อส่งไปให้แอดมินนะครับเอาล่ะทุกคนผมก็ตัดมาที่หน้าเพจนะครับทุกคนท่านผู้ชมก็ทักเข้ามาทางเพจนี้เลยนะครับเนี่ย GTA Redicon City นะครับทุกคนอย่างเช่นเดี๋ยวผมให้ดูนะสำหรับตัวอย่างคนที่ทักเข้ามานะครับโอเคอย่างเช่นคนนี้นะครับผมก็ทักมาว่าขอ whitelist ครับนะครับแล้วก็แอดมินก็ได้ถามว่าชื่ออะไรอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็นี่นิวนิวนะครับนี่ขออนุญาตคุณชื่อนิวใช่ป่ะเนี่ยขออนุญาตด้วยนะครับ ก็คือมาทำให้ท่านผู้ชมดูเป็นตัวอย่างนะครับก็คือง่ายๆเลยแค่ส่งชื่อมาให้เราแค่นั้นเองนะครับทุกคนก็เป็นการขอ whitelist เสร็จสิ้นแล้วนะครับก็รอแอดมินให้นะครับพอแอดมินให้ปุ๊บท่านผู้ชมก็เข้าเกมได้แค่นั้นเองนะครับโอเคตัวอย่างที่2นะครับเนี่ยขอ whitelist หน่อยเนี่ยก็ชื่อ Little Bunny อะไรเนี่ยนะครับเห็นปะก็น่าจะเป็นประมาณนี้แหละนะครับที่ขออนุญาตด้วยนะครับที่เอามาให้เป็นตัวอย่างเนาะเพราะว่าหลายคนเนี่ยเขาไม่รู้นะครับว่าวิธีการเนี่ยทำยังไงโอเคครับทุกคนตัดมานะตอนนี้เขาก็ add whitelist ให้ผมเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เข้ารหัสไปเลยนะนี่มันก็จะให้เรากำหนดรหัสรักษาความปลอดภัยนะวันนี้รหัส4ตัวนะก็ด้านล่างจะมีย้ำด้วยนะครับว่าห้ามให้รหัสรักษาความปลอดภัยนี้คนอื่นเด็ดขาดนะครับอันนี้ก็สำคัญมากเดี๋ยวขออนุญาตใส่แป๊บนึงนะโอเคผมใส่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน มาเบื้องต้นเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวสำหรับเด็กใหม่เลยละกันเนาะอย่างแรกเลยนะครับท่านผู้ชมเข้ามาก็มาอ่านกฎก่อนนะครับกฎก็จะอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมก็อันนี้ก็มาอ่านคร่าวๆกันก่อนเพื่อจะได้ไม่ทำความผิดนะ ไม่ทำผิดอะไรอย่างนี้แล้วก็ตรงนี้จะมีรับรถเด็กใหม่นะท่านผู้ชมก็กด N เพื่อรับไปได้เลยนะครับตอนนี้เราได้รับรถเรียบร้อยแล้วเนาะโอเคต่อไปนะครับต่อไปทำอะไรก็มารับของขวัญเด็กใหม่ตรงนี้ได้นะครับทุกคนกดปุ่ม N ก็รับไปเลยนะครับก็จะได้รับพิซซ่าแล้วก็โค้กนะแล้วก็เงิน 5,000 บาทนะครับความจุกระเป๋าแล้วก็เลเวลกระเป๋าด้วยเนาะอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมีสำหรับจุดที่ไว้อัพนะครับผมอัพกระเป๋าเก็บของแบบของสายฟรีนะเนี่ยท่านผู้ชมก็ดูได้นะครับใช้เงินประมาณนี้ในการอัพกระเป๋านะครับก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญเลยนะกระเป๋าเวลาเราฟาร์มเนี่ยมันจะเก็บได้เยอะขึ้นนะหากถ้าใครจะอัพเนาะก็เมนูช่วยเหลือกดปุ่ม Y นะครับสามารถดูกระเป๋าเก็บของต่างๆได้นะแล้วก็ที่สำคัญเลยอย่าลืมนะอย่าลืมไปสมัครตรงนี้ก่อนนะครับทำบัตรประชาชนนะคือเกิดมาปุ๊บเนี่ยท่านผู้ชมเลี้ยวซ้ายมาตรงนี้เลยนะมันจะมีจุดทำบัตรประชาชนนะครับถ้าไม่ทำเนี่ยจะทำงานไม่ได้นะต้องเข้ามาทำบัตรประชาชนสลับเซิร์ฟก่อนเนาะ ก็กดปุ่ม N นะครับแล้วก็กดตกลงไปแค่นี้นะครับก็สามารถใช้งานก็คือกดทับ ID นะครับหรือว่าถ้าจะเก็บก็คือทับ did นะ ก็อย่างเช่นเราจะพิมพ์ ID นะอย่างนี้ปุ๊บก็จะมีบัตรประชาชนของเราแล้วปะแล้ววิธีการเก็บก็คือ slash อีกทีนึงแล้วก็ did นะเพื่อทำการเก็บบัตรประชาชนนะครับอะไรประมาณนี้เนาะโอเคกดปุ่ม H ออกมาได้นะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับก็จะสามารถซื้อสำหรับ skin นะก็กดปุ่ม N นะครับเลือก skin ผู้ชายผู้หญิงได้นะเราเป็นผู้ชายเราก็เลือก skin ผู้ชายไปเลยครับเราต้องการแบบไหนนั่นเดี๋ยวเลือกดูได้เลยนะครับมีทั้งหมด3หน้านะก็ตัวละครมันก็จะขึ้นมาให้เราดูประมาณนี้เนาะสมมุติผมต้องการจะเลือกเป็น skin ไหนดี skin นี้แล้วกันนะก็กดเลือกไปแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยมันก็บอกว่าช่องเก็บ skin ต้องอยู่ระหว่าง 1-10 นะครับคือในตัวเราเนี่ยเก็บได้ทั้งหมด10 skin ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้มีสัก skin เลยนะครับก็เลยเก็บไว้ในช่อง1นะท่านผู้ชมน่าจะเข้าใจนะสำหรับตรงนี้ผมซื้อมานะครับ500 บาทเนาะท่านผู้ชมวิธีการใช้ก็กดปุ่ม Y แล้วก็ไปที่ใช้งานกระเป๋าเก็บ skin นะผมพูดเลยไปไหม <laughs> ก็กดไปนะครับแล้วก็นี่มันมีทั้งหมด10ช่องเห็นปะถ้าท่านผู้ชมจะซื้ออันที่2เนี่ยท่านผู้ชมก็ไปที่ช่องที่2นะเพื่อเก็บอะไรอย่างนี้ผมกดอันที่1ก็ใช้ skin ไปนี่เห็นปะโคตรเฟี้ยวนะครับและสามารถให้ผู้อื่นได้ด้วยนะ เนี่ยสามารถให้ skin ผู้อื่นแล้วก็ทิ้ง skin หายถาวรได้ด้วยนะครับอะไรประมาณนี้นะครับดู skin ผมโคตรเท่นะโอเคแล้วก็ตรงนี้มีร้าน สะดวกซื้อนะครับก็กดปุ่ม N สามารถซื้อของต่างๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์เบ็ดตกปลาอะไรต่างๆนะครับโอเคก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับจุดเกิดแล้วก็มีรถด้วยนะครับตรงนี้ก็คือสามารถเรียกรถได้นะครับกด Alternate นะฟึบแล้วก็กดเรียกรถมาได้เลย กดปุ่ม N สตาร์ทรถได้ อะไรประมาณนี้ ตรงนี้มีจุดพาวนะครับพาวรถก็คือจุดที่เวลารถเราพังนะครับแล้วก็มาพาวที่นี่ 15,000 เนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็น garage นะครับที่ไว้สำหรับเก็บ นะมีทั้งเก็บแล้วก็ทั้งเรียกที่จุดเกิดเลยนะครับโอเคคนเล่นตอนนี้ก็ประมาณ90กว่าคนเนาะก็เมื่อเราเข้าเซิร์ฟมานะครับมีอะไรที่จะแนะนำนะหรอก็คือตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นอยู่นะครับโปรโมชั่นที่ว่านี้ก็คือใบ auto farm นะครับอันนี้ค่อนข้างสำคัญสำหรับใครที่ต้องการจะฟาร์มในเซิร์ฟนะคือไม่ต้องซื้อไม่ต้องเติมแจกฟรีนะครับแต่มีระยะเวลาจำกัดนะครับตอนนี้ก็ วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่28นะครับที่ผมอัดนะผมไม่มั่นใจว่าได้ลงวันไหนนะครับก็จะหมดอายุนะครับในการรับบัตร auto farm เนี่ยวันศุกร์หน้าแล้ววันศุกร์หน้านี้น่าจะเป็นวันที่8นะครับก็เดือนหน้าก็จะเป็นเดือนกรกฎาใช่ไหมแล้วก็วันที่8ของกรกฎาเนี่ยก็จะหมดแล้วนะครับโอเคนะครับในเรื่อง auto farm ก็วิธีการขอก็คล้ายๆกับ whitelist เลยก็คือเนี่ยครับก็ผมจะยกตัวอย่างเป็นน้องคนนี้แล้วกันนะครับก็ขออนุญาตแล้วกันเนาะ เขาก็ทักมาขอนะครับว่าขอไปด้วยฟาร์มหน่อยนะครับผมเนี่ยเขาส่งชื่อมานะครับแอดมินบอกให้บอก ID นะครับก็คือเราต้อง on ในเกมนะครับผมแล้วก็บอก ID เพื่อทำการ add ไงเราบอก ID ในเกมไปนะครับเนี่ยเขาบอกว่า ID 2 อะไรอย่างนี้นะครับ on ในเกมแล้วเขาบอกว่าเขา ID 2 นะครับเนี่ยแล้วก็แอดมินก็จะถามว่าคนนี้หรือเปล่านะครับแล้วเขาก็ให้นะครับผมแค่นั้นเองนะครับวิธีการมันไม่ยากเลยนะครับแค่ท่านผู้ชมทักเพจมาก็ตามนี้นะครับท่านผู้ชมทักมาสอบถามแอดมินได้เลยนะครับหากมีปัญหาอะไรเนาะนะตอนนี้ยังให้เวลาท่านผู้ชมมารับอยู่นะครับใบออโต้ฟาร์มได้ถาวรนะบอกก่อนได้ถาวรแต่เมื่อหลังจากหมดเขตแล้วเนี่ยต้องซื้อนะครับต้องเติมนะต้องเติมรู้สึก จะเปิดขายประมาณ50มั้งอันนี้ผมจำไม่ได้นะครับแต่มันใบออโต้ฟาร์มถามว่าดียังไงก็คือมันจะทำงานให้เรา auto นะครับเหมือนแบบยืน AFK ฟาร์มนะครับก็น่าจะประมาณนั้นแหละนะครับทุกคน ที่ผมจะแนะนำเนาะแล้วก็ทางเซิร์ฟแจกอะไรไปแล้วบ้างตอนนี้ก็มีแจกแบบสนับมืออะไรอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมก็ติดตามข่าวสารจากทางเซิร์ฟเอาเองแล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะมีทั้งหมดก็จะเป็นแบบเพจกลุ่ม Discord อะไรอย่างนี้นะครับรายละเอียดผมทิ้งให้หมดแล้วใต้คลิปนะครับทุกคนผมจะไม่เจาะจงเรื่องงานแล้วกันนะคลิปแรกเดี๋ยวขอเป็นการสอบใบขับขี่ก่อนดีกว่านะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะสำคัญนะสำหรับการสอบใบขับขี่เนี่ยท่านผู้ชมก็มาที่จุดนี้เลยนะครับหรือว่าใครไม่รู้จุดก็ GPS นะครับแล้วก็ไปที่สถานที่ทั่วไปนะครับ แล้วก็ไปที่ทำใบขับขี่นะครับ นี่ก็จะเป็นจุดนี้นะครับทำใบขับขี่ ประมาณนี้นะครับ วิธีการก็ง่ายๆเราขึ้นไปบนรถเนี่ยขึ้นไปเลยปึ๊บ ขึ้นไปปุ๊บนะครับมันก็จะขึ้นมาให้เราทดสอบใบขับขี่ค่าใช้จ่าย500 บาทก็กดตกลงไปแล้วเราก็ขับ ไปเลยครับ ขับไปที่จุดแรกมันก็จะเริ่มนับเวลาถอยหลังนะครับ70 วิเนาะ ขอให้ขับเลนขวานะสำหรับเซิร์ฟผมนะ โอเค โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็เสียเงินไปแล้ว500 บาท เพื่อทำการสอบใบขับขี่นะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราสอบใบขับขี่กันเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะทำอะไรกันต่อดีนะครับ ก็เบื้องต้นเนี่ย ก็ยังมีการ slash GPS ใช่ไหม อันนี้ก็เบื้องต้นเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้เนาะ GPS ก็จะมีบอกสถานที่นะ อันนี้ก็ basic basic เลยนะครับ เราทำบัตรประชาชนทำใบขับขี่ไปแล้วนะครับ มีอะไรที่ต้องทำอีกบ้าง ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้ว เพราะว่ามันก็จะเป็นแบบพวกตลาดอะไรต่างๆ ที่เราเอาของไปขายนะครับ เราฟาร์มของแล้วก็ไปขายได้ เซิร์ฟก็มีแบบที่เปิดเมืองนะครับที่เปิดเมืองอันนี้อธิบายไว้นิดหน่อยแล้วกัน เพราะว่าคลิปที่แล้ว คลิปที่รีวิวระบบเบื้องต้นผมก็รีวิวไปแล้วนิดหนึ่งนะครับสำหรับพวกการเปิดเมืองนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเซิร์ฟเรามี red zone นะครับ จะเปิดให้ดูแล้วกันนะครับ ผมมี red zone นะ คือ red zone เนี่ยไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ เข้าไปแล้วก็จะเด้งออกนะ เพราะว่ามันเป็นเขตต้องห้ามนะครับเราต้องเปิดก่อนนะครับมันจะมีจุดเปิดอยู่นะครับก็คืออย่างที่เห็นใน GPS เลยนะครับเราก็ต้องเอาของไปแลกนะครับ รู้สึกจะใช้เวลาออนไลน์100กับเงิน 100,000 บาทนะครับซึ่งไอเวลาออนไลน์เนี่ยมันซื้อขายกันได้นะสำหรับใครที่ฟาร์มตังฟาร์มอะไรมาเนี่ยก็สามารถซื้อขายกันได้ไม่มั่นใจว่าเขาขาย ICOC เท่าไหร่เนาะแล้วก็เดี๋ยวมาให้ดูงานนิดนึงแล้วกันนะครับงานถูกกฎหมายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับที่ฮิตกันเลยนะตอนนี้ก็น่าจะเป็นใบกระท่อมกัญชาอะไรอย่างนี้นะครับการใบปลูกเนาะก็เดี๋ยวจะมาทำให้ดูแล้วกันนะครับมีเก็บไข่มุกเก็บอะไร basic basic ก็มีนะอันนี้ท่านผู้ชมก็ลองมาทำกันดูนะครับแล้วก็ มีอะไรอีกนะครับงานผิดกฎหมายตอนนี้ก็ลงไปแล้ว2งานนะครับมีโคเคนกับปูนนะครับแล้วก็ตำรวจมีแล้วนะตอนนี้ในเซิร์ฟนะครับนี่ตอนนี้เขาเล่นก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับสามารถเข้ามาดูได้นะครับสำหรับเซิร์ฟผมนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเข้ามาเล่นเนาะเอาล่ะทุกคนผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรมากแล้วนะครับตอนนี้ทางเซิร์ฟก็เพิ่งเปิดมาได้ 4-5 วันนะครับแล้วก็ในระยะ 4-5 วันนี้ก็คือแจกค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็คือแจกให้สำหรับผู้เล่นที่เข้ามาเล่นใหม่นะครับต้อนรับผู้เล่นใหม่อะไรอย่างนี้นะครับรู้สึกวันนี้ก็จะแจกเป็น coin เลยนะ coin นี่คือต้องเติมเข้ามาในเซิร์ฟนะครับเขาแจกเป็น200เลยมั้งนะครับตอนนี้นะที่เขาจะแจกกันนะครับไม่รู้ว่าผมลงคลิปทันหรือเปล่านะถ้าผมลงคลิปไม่ทันก็ใครที่ทันก็นั่นแหละยินดีด้วยนะครับนะแล้วก็มีแจกสนับมือไปแล้วด้วยนะครับสนับมือนี่ก็คือแจกทั้งเซิร์ฟนะครับใครที่ออนไลน์อยู่เขาแจกนะครับผม แต่ว่าท่านผู้ชมไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะว่าสนับมือมัน damage มันไม่ได้เยอะไม่ได้เวอร์นะครับ damage แค่3เองนะครับแล้วก็มีแบบแตกอะไรด้วยนะถ้าหากเราใช้ไปนานๆมันก็แตกนะครับ หรือว่าเราจะแบบไปซ่อมก็ซ่อมได้นะครับมันมีจุดซ่อมจุดอะไรอยู่นะครับทางเซิร์ฟมันมีระบบอีกเยอะนะครับก็ ผมจะมาแบบรีวิวค่อยๆรีวิวไปทีละจุดทีละจุดแล้วกันนะครับตอนนี้อาจจะยังไม่ได้รีวิวงานให้ท่านผู้ชมดูนะคิดว่าเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแนะนำงานแล้วกันเอาเป็นว่านะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับอันนี้ก็เป็นแบบเบื้องต้นสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาเล่นนะครับผมก็สอนวิธีการเข้ารับบัตรออโต้ฟาร์มแล้วก็ สอนทำแบบเบื้องต้นไปแล้วนะครับทำใบขับขี่สมัครบัตรประชาชนอะไรอย่างนี้นะครับโอเคเจอใหม่ในวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับใครอยากให้ผมทำอะไรในเซิร์ฟเวอร์ก็คอมเมนต์บอกมาได้นะครับบัตรออโต้ฟาร์มอย่าย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า มีหมดอายุนะรีบๆเข้ามารับกันนะครับโอเคงั้นเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม